ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ทุกคนก็จำเป็นต้องสำนึกตระหนักด้วยว่า การใช้กฎหมายเพื่อผดุงรักษาความยุติธรรมให้ได้แท้จริงนั้น ต้องใช้ให้ถูกต้องเหมาะสมตามเหตุตามผล
หวัดดีครับหวัดดีครับพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วครับ มุมย่ามเศร้าเศร้ามุมย่ามเศร้าเศร้าเตรียมเกษียณเตรียมเกษียณ ตามมาครับพี่น้องตามมาครับ เตรียมไว้บั้นปลายชีวิตไว้เกษียณครับพี่น้องบ้านและสวน มุมสระน้ำภูเขาไฟ มุมสระน้ำภูเขาไฟ พิกัดบ้านตะกาดขอนแก่นอำเภอลักจังหวัดศรีสะเกษแปลงนี้เป็นแปลงของคุณอลิสาสาอนันต์ ทำไร่หน้าสวนผสมยกคะน้าปลูกทุเรียนภูเขาไฟครับพี่น้อง ตามมาครับตามมาครับ กับบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง
ดูปลาคาร์ฟกันนะคะ ต้องลงบันไดละ 1ขั้น 2ขั้น 3ขั้น แล้วก็มีบันไดลงฝั่งตา
มุมสระน้ำภูเขาไฟครับมุมสระน้ำภูเขาไฟ บรรยากาศยามเช้าๆแบบชิวๆครับพี่น้อง ตามมาครับตามมาครับ รูปแบบ ทำไปปรับไปบ่ต้องคิดมากครับพี่น้องทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ บรรยากาศโดยรอบสระน้ำภูเขาไฟครับพี่น้อง ตามมาครับตามมาครับ หัวไหล่ปลายนาครับ หัวไหล่ปลายนา ผมได้เทพื้นรอบๆสระน้ำภูเขาไฟ พร้อมทำแปลงปลูกผักสวนครัวลวกกินได้ครับพี่น้อง ในสระน้ำภูเขาไฟผมก็เลี้ยงปลาคาร์ฟไว้ครับพี่น้องเลี้ยงปลาคาร์ฟไว้ ตามมาครับตามมาครับ เป็นมุมนันทนาการเป็นมุมนันทนาการ ไว้รองรับไว้เกษียณครับพี่น้องไว้รองรับไว้เกษียณ เทพื้นทางเดินครับหน้าฝนจะบ่ได้แสะหน้าฝนจะไม่ได้แฉะครับพี่น้องขอบกับเป็น แปลงผักสวนครัวลวกกินได้ครับ ตามมาครับตามมาครับ มุมแปลงผัก หัวไหล่ปลายนาครับ มุมแปลงผักหัวไหล่ปลายนาครับ ผักที่เขาปลูกไว้ก็มีถั่วฝักยาวผักบุ้ง ผักกาดครับพี่น้อง ตามมาครับตามมาครับ ทุเรียนเฮาก็ยกคันแท่นาขึ้นมาแล้วเฮาก็ปลูกครับพี่น้อง นี่คือครับคันแท่นา เฮายกขึ้นมาครับยกขึ้นมา80เส้น กว้าง3เมตร เฮาก็ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก บนคันแท่นาครับพี่น้อง ตามมาครับตามมาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อีกมุมครับอีกมุมกับศาลาพักใจศาลาพักใจเตรียมเกษียณ